สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบหก เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับต้นไผ่ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ เป็นไผ่ยักษ์ปักกิ่งค่ะ ไผ่ยักษ์ปักกิ่งเป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่นิยมใช้ลำนำไปทำเฟอร์นิเจอร์ ทำโต๊ะเตียงแคร่ไม้ จากไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ทำเป็นบ้านน็อกดาวน์ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ทำเปลไม้ไผ่ได้ค่ะ เป็นไผ่ที่ขนาดของลำใหญ่เลยนะคะสำหรับไผ่ยักษ์ปักกิ่ง ต้นพันธุ์ที่เห็นนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ สามารถนำไปปลูกตามแนวรั้วนะคะ ปลูกตามแนวเขตแดนได้ค่ะสำหรับไผ่ยักษ์ปักกิ่ง ถ้าเราปลูกชิดๆกันก็จะเห็น ขนาดของลำต้นที่ใหญ่ขึ้นค่อนข้างเร็วค่ะ ท่านใดสนใจต้นพันธุ์ปลูกนะคะ ทักมาพูดคุยกันได้ค่ะ หรือว่าสนใจเป็นแบบขุดเหง้าสดก็ทักมาได้อีกเช่นกันนะคะ สนใจไผ่สายพันธุ์อื่นๆ ทักมาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า ติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ